สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้คือเรื่องราวของ Ghazghkull Mag Uruk Thraka อสูรแห่ง Armageddon และ Orc Warlord ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับว่าเจ้า ork ตัวนี้มันเก่งกาจยังไงและมันมีความพิเศษแตกต่างอะไรจาก ork ทั่วไป Ghazghkull คือ Orc Warboss ครับจริงๆได้ถือว่าเป็น Warboss เนาะ Orc Warlord นี่คือเหมือนตำแหน่งที่สูงสุด แต่งตั้งตนเองครับเป็น Prophet of the Waaagh เป็นตัวตนในตำนานที่จะนำชาว ork ไปสู่ความยิ่งใหญ่สู่สงครามที่ทั่วกาแล็กซี่ โด่งดังที่สุดในช่วงสงคราม Armageddon ครั้งที่สองและครั้งที่สามครับ โดยมันมีความแตกต่างจาก ork ตัวอื่น ทั้งในเรื่องของความแข็งแกร่งและก็เล่ห์เหลี่ยมครับที่มากกว่า ว่ากันว่ามันได้รับพรจากเทพก๊อกและม็อก ในขณะที่ ork ทั่วไปนั้นจะชื่นชอบการต่อสู้แล้วโยนตัวเองเข้าไปในการต่อสู้ครับ Ghazghkull จะเป็นตัวที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ครับในการจัดระเบียบกองครับแล้วก็บัญชาการอยู่เบื้องหลังซึ่งมันก็ enjoy มากเช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นจึงจะออกมาสู่แนวหน้าเมื่อมีความจำเป็นครับหรือว่าจุดนั้นเป็นจุดสำคัญของการต่อสู้มันถึงจะออกมา ชื่อ Ghazghkull Mag Uruk Thraka นี้นะครับสามารถแปลเป็นโลกอติกได้นะครับว่าคำว่า Ghazghkull เนี่ยแปลว่ากะโหลกเหล็ก ส่วน Mag Uruk Thraka เนี่ยแปลว่าราชันของเหล่า ork ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวของ Ghazghkull เนี่ยมีอายุเท่าใดแล้ว มันเคยถูกทำนายไว้นะครับโดยเอลดานามว่าเอโรดาอุทรานครับในช่วงศตวรรษที่ สามสิบสอง หลังจากความพ่ายแพ้ของ The Beast ผู้นำของ ork ครับที่นำการโจมตีอิมพีเรียมสร้างความเสียหายจำนวนมากเนี่ย เอลดาราสครับได้ทำนายเอาไว้ครับหลังจากความพ่ายแพ้เนี่ยว่า The Beast เนี่ยมันจะไม่ถูกทำลายไปโดยสิ้นเชิงครับตัวตนของมันจะยังคงอยู่กับพวก ork เพราะว่าพวกมันยังคงก่อเรียกชื่อของแม็กอุกทากาซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแปลว่าราชันของเรา ork เนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ในสังคมของ ork ครับและมันจะกลับมาในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็กำเนิดใหม่ขึ้นมาในใต้ชื่อของ Ghazghkull Uruk Thraka นั่นเองซึ่งมันเกิดขึ้นมาในช่วงของศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด เรียกว่าเป็นการทำนายที่ไกลมากอ่ะหมื่นปีอ่ะโผล่มาครับศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด เอลราสเนี่ยก็ต้องเผชิญกับตัวของ Ghazghkull นี่ครับเมื่อมันโจมตีคราฟเวอร์อีดาเรจากวาร์คครับที่มีขนาดเล็กถือว่าไม่เล็กหรอกแต่ว่าขนาดพอสมควรครับ โดยศึกนี้เองครับทำให้เหล่าเอดาครับทราบถึงการมาถึงของ Orc Warlord ตัวใหม่ที่จะสร้างความเสียหายให้ทั่วกาแล็กซี่อีกครั้งหนึ่ง ทางฝั่งอิมพีเรียมครับจะมารู้จักมันเมื่อ เก้า ปีก่อนสงคราม Armageddon ครั้งที่สองครับในตอนนั้นครับ มันเป็นเพียงแค่ orc boy ธรรมดาครับตั้มต่อยในกองทัพของเดสกอลที่มีผู้นำคือ Warboss Dek Mek ครับเป็นช่วงเวลานั้นครับที่ Dark Angels ครับทำการบุกดาวเอิร์กเป็นดาวของ ork นั่นแหละหมายจะลดประชากรของ ork ให้ได้มากที่สุดแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างกองกำลังของ Dark Angel ที่มาที่นี่ครับกลับไม่ได้มีระเบียบหรือว่ามีการจัดแผนการที่ดีมากครับพวกเขามาสร้างปราการแล้วก็สร้างป้อมปืนอัตโนมัติไว้แล้วก็ทิ้งมันเอาไว้อย่างนั้นครับหลังจากนั้นก็จากไปเลย ในการต่อสู้ครับ ซึ่งตัวของ Dark Angel เนี่ยเขาไปหมดแล้วก็ถือป้อมปราการไว้ Ghazghkull ครับกับกลุ่มของเดสกอลเนี่ยทำการบุกโจมตีครับแต่ว่าถูกปืนอัตโนมัติเนี่ยยิงเข้าที่หัวตัวของ Ghazghkull นี้ถูกทำลายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่หัวเนี่ยกะโหลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายไปหมดเลยรวมถึงสมองส่วนนั้นด้วย มันได้ถูกช่วยไว้ครับโดยเพนบอยทำการรักษานำเอา adamantium ครับมาเป็นกะโหลกทดแทนแล้วก็ใส่ตาเทียมให้แต่ความพยายามนั้นก็ไร้ผลครับเมื่อ Ghazghkull เสียชีวิตคาเตียงผ่าตัดร่างของมันจึงถูกโยนเอาไว้หลังกระท่อมของเพนบอยตัวนั้นนั่นเอง ร่างของ Ghazghkull ครับก็ถูกพบโดยเกรชินครับที่ไร้นามมาตั้งใจเนี่ยคือตั้งใจมันจะมาเพื่อที่ว่ารู้ศพครับมีอะไรที่สมบัติมีความสำคัญเนี่ยมันก็จะเอาไปในตอนนั้นเองที่ Ghazghkull เนี่ยตื่นขึ้นมาจากความตายครับด้วยดวงตาที่เหลืออยู่เนี่ยจับจ้องไปยังเกรชินตัวนั้น มันเห็นว่านี่คือคนแรกที่มาเจอมันครับมันก็เลยเล่าประสบการณ์สุดเหลือเชื่อว่า ในความฝันเนี่ยได้พบกับเทพก๊อกและม็อกได้มอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่ให้กับตนในการรวบรวมเหล่า ork เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวแล้วนำกองกำลังเนี่ยเข้าสู่สงครามทั่วกาแล็กซี่เราจะไม่สู้ศึกปัญญาอ่อนรอบนี้ต่อไป นอกจากภาพนิมิตแล้วนะครับอาการบาดเจ็บที่ทำให้สมองเนี่ยหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันปลดล็อกความสามารถทางพลังจิตครับทำให้ Ghazghkull เนี่ยสามารถที่จะใช้พลังจิตได้โดยพลังจิตนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับเจ้าเกรชินตัวนี้ครับคือมันสามารถที่จะชุบชีวิตตัวนี้ได้ตัวเดียวเลยนะตัวเดียวที่สามารถชุบชีวิตได้ส่วนเรื่องอื่นครับในเรื่องของพลังจิตเนี่ยเรายังไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างแต่ว่ามีพลังจิตด้านนี้จริงๆหลังจากนั้นครับ Ghazghkull ประกาศตนเลยครับว่าเขาคือผู้นำสารของเทพเจ้าและก็ตั้งชื่อเกรชินตัวนั้นครับว่ามาคาริให้เป็นผู้ถือธงประจำตัวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือเป็นสายสัมพันธ์ที่สองคนนี้มีต่อกันตลอด Ghazghkull ครับมีความมั่นใจเต็มร้อยครับเมื่อทราบว่าตนเองเนี่ยถูกเลือกโดยทวยเทพ ก็ทำการเข้าหาเดรกเมกครับบอสแห่งรัสไปหัวหน้าเก่าของตนเองกล่าวหาบอสตนนี้ทันทีเลยว่า ท่านน่ะทำตัวน่าผิดหวังเหล่าทวยเทพไม่พอใจมัวแต่ไปสู้กับจักรกลแทนที่จะออกไปท่องกาแล็กซี่หาศัตรูที่คู่ควรคำยั่วยวนนี้ครับทำให้เดรกเมกเนี่ยทำการประกาศยิงปืนใหญ่ครับใส่ไม่ยั้งแต่ปาฏิหาริย์มีจริงเพราะไม่มีกระสุนนัดใดเลยครับที่โดนตัวของ Ghazghkull ครับ Ghazghkull ตรงนั้นก็พุ่งเข้าหาครับแล้วก็สับร่างออกเป็นชิ้นๆครับจนเหลือเพียงแค่ซากเนื้อ ประกาศตนทันทีครับว่านับตั้งแต่นี้ข้าคือบอสแห่งรัสไปและมีความต้องการจะรวมเหล่า ork บนดาวเอิร์กแห่งนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ตรงนี้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Ghazghkull ในตอนนั้นนะครับเป็นเพียงแค่ Ork Boy เท่านั้นนะครับทหารราบชั้นต่ำที่แทบจะไม่มีบารมีใดๆเลยกลับสามารถเอาชนะบอสที่แข็งแกร่งกว่าใหญ่กว่าด้วยตนเองครับ ในช่วงเวลาแห่งการประกาศตนนั้นนะครับมันก็ได้เกิดแสงวาร์ปสีเขียวขึ้นมาครับที่ชาว ork เรียกว่า The Great Green มันเปรียบได้หลังพลังวาร์ปของ ork ครับปรากฏขึ้นมาบนทั่วท้องฟ้าของเอิร์ก ราวกับว่าเทพเจ้าได้ทำการต้อนรับตัวแทนของตนที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นครับ Ghazghkull ก็ได้ทำการรวบรวมเหล่า ork ทั่วดาวครับ ไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มของ Snake Bite Evil Sun Bad Moon แล้วก็ Bot Axe ครับ โดยมากแล้วเป็นการดวลครับ แต่ดวลไม่ถึงชีวิตดวลแค่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะพ่ายแพ้ก็พอแล้ว แล้วก็จบถือว่า เออ เรามาเป็นพวกเดียวกันในเมื่อเจ้าแพ้แล้ว นอกจากเสียว่าตัวตนนั้นไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ จึงจะยอมสังหารทิ้ง เมื่อสามารถรวบรวมได้แล้วครับ Ghazghkull ก็ย้ำอีกครั้งนะครับต่อเหล่า ork ครับถึงเจตนารมณ์ว่าเขามีความปรารถนาที่จะออกไปพิชิตดวงดาว และนำเหล่า ork ไปสู่การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ นี่คือประสงค์ของเหล่าทวยเทพ แต่ทว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น ork ดาวเล็กๆนี่นะครับ จึงไม่มียานพาหนะครับ ที่จะออกไปนอกดวงดาวได้ แล้วก็ราวกับว่าเทพเจ้าเนี่ยคอยเฝ้ามองอยู่ทำการส่ง Space Hulk ครับลอยเข้ามาในเขตดวงดาวของ Earth ตอนนั้นเองมีพายุสุริยะครับกำลังจะทบดาว ถ้าพวกเขาไม่ออกไปจากที่นี่ รับรองว่าตายกันทั้งดาวแน่นอน การเตรียมการจึงเริ่มขึ้นครับเริ่มต้นที่ปราการ Redemption ครับ เป็นปราการของ Dark Angel ที่ถูกทิ้งเอาไว้ ปัจนี้ถูกอัปเกรดให้เป็น The Fortress ครับ ฐานทัพหลักของพวก ork อีกทั้งยังได้สร้างยานพาหนะส่วนตัวครับที่มีชื่อว่า The Keyblasta ครับ แผนการของ Ghazghkull ครับก็คือการสร้างจรวดเพื่อที่จะไปยัง Space Hulk แล้วก็เริ่มกระบวนการสร้าง แต่ก็อย่างที่รู้กันครับว่า ork เนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่สมาธิสั้นครับ แล้วก็ไม่ค่อยพอใจกับความสงบเงียบ ต้องตีกันตลอดเวลา Ghazghkull ครับ จึงยืนขึ้นครับอยู่บนยอดปราการครับ ถอดเกราะของตนเองออกทั้งหมดเลย และประกาศตนว่าข้าจะไม่ขยับไปไหนเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ ถ้าข้าทำได้พวกเจ้าก็ทำได้เช่นเดียวกัน ผลก็คือว่าเหล่า ork ครับที่เห็นว่า Ghazghkull เนี่ยก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นครับไม่ขยับไปไหนเนี่ย พวกเขาก็เลยเชื่อว่าโอเค ถ้างั้นพวกเราก็ทำงานก็ได้ ผลก็คือครับเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น ประสบความสำเร็จในการสร้างจรวดขนาดใหญ่ครับนำกองกำลังทั้งหมดเนี่ยออกจากดวงดาวได้ เดินทางไปยัง Space Hulk ในทันที ภายในนั้นครับ เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบกับ demon จำนวนมาก แบบเป็นฝูง demon แบบโอ้โหยานมีแต่ demon เลย ปรากฏตัวออกมาจากรอยวาร์ปครับ ซึ่งเกิดจากเครื่องยนต์ภายใน แน่นอนว่าสำหรับพวก ork แล้ว นี่คือความสนุกที่รอคอยมานาน เหล่า ork ได้ปลดปล่อยความอัดอั้นนี้ครับที่มีกับพวก demon จนสิ้น Ghazghkull ได้เผชิญหน้ากับ Bloodthirster เอาชนะมาได้ครับด้วยการโขกหัวแล้วก็เหวี่ยงมันครับกลับเข้าไปในรอยแยกวาร์ปก่อนที่มันจะปิดลง พร้อมตะโกนใส่เหล่าทวยเทพนะครับแห่ง Chaos ว่าทีหลังอ่ะอยากส่งอะไรอ่ะส่งให้มันใหญ่มากกว่านี้อีกไอ้เนี่ยมันกระจอกเกินไป และแล้วครับ Space Hulk แห่งนี้ก็ถูกยึดโดย ork อย่างสมบูรณ์แบบ มันถูกเปลี่ยนชื่อไปครับเป็นชื่อ h u r i c u l a เดินทางออกทั่วอวกาศต่อไป การปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับของ Ghazghkull นั่นก็คือการปรากฏตัวที่อาร์มาเกดอนนั่นเองนะครับในปี เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด เกิดสงครามอาร์มาเกดอนครั้งที่สอง เมื่อสเปซฮักครับได้เดินทางไปถึงระบบอาร์มาเกดอน ตามความเชื่อของ Ghazghkull ครับเขาเชื่อว่านี่คือการนำพาของเทพเจ้าให้มันมาทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของสเปซฮักครับทำให้แนวป้องกันอย่างดาวเทียม แล้วก็ยานรบขนาดเล็กเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมันได้มิหนำซ้ำครับยังถูกทำลายไปเกือบจนหมด สารขอความช่วยเหลือจึงถูกส่งออกไปครับนำพา Space Marine มาถึง chapter เพื่อรับมือ แต่เวลาครับกลับไม่เป็นใจ กว่าจะรวมทัพได้แล้วแล้วก็มาถึงเนี่ยพวก ork ก็ได้มาถึงแล้วครับซึ่งกินเวลาไปถึงหนึ่งเดือน ที่พวกมันครับเริ่มทำการโจมตีภาคพื้นดิน ภารกิจของ Ghazghkull ครับก็คือการยึดครองอาร์มาเกดอนให้ได้ แต่ทว่าแผนการของมันครับที่กำลังเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยถูกขัดขวางโดยคอมมิสซายาริก วีรบุรุษแห่งสงครามอาร์มาเกดอน ชายผู้นำกองกำลังมนุษย์อันอ่อนแอต่อต้านกับกองกำลังของ ork ครับชนะ ork ระดับสูงมาได้มากมายในสงคราม จนกระทั่ง Ghazghkull ต้องลงมาสู่สนามรบด้วยตนเองครับ นั่นคือช่วงเวลาเดียวกันกับที่เหล่า Space Marine มาถึงครับผลักดันกองกำลัง ork จากระบบนี้ไปได้ ซึ่ง Ghazghkull ครับก็บ่นประมาณในๆว่าพวก Space Marine มาทำไม พวกข้ากำลังจะสนุกทีเดียว เหตุการณ์ต่อมาก็คือกอลโกธาครับ ดาวนี้ครับถูกยึดครองโดยกองกำลังของ Ghazghkull ครับ มันคือดาวที่ถูกใช้เพื่อล่อกองกำลังของอิมพีเรียมมาที่นี่ครับ ความต้องการของ Ghazghkull ก็คือว่าจะตลบหลังกองกำลังของอิมพีเรียมครับให้พ่ายแพ้ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นครับ สามารถจับตัวคอมมิสซ่ายาริกมาได้สำหรับ Ghazghkull แล้วครับ ยาริกคือตัวแทนของมนุษย์ที่หาได้ยากมาก คนที่สู้ด้วยเก่งที่สุด หลังจากตัวของยาริกครับพยายามหลบหนีจากความคุมขังที่ล้มเหลวครับ Ghazghkull ปล่อยให้ยาริกกลับสู่อิมพีเรียมครับ เป็นการกระทำที่แม้แต่ยาริกเองยังคงแปลกใจครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับคำทิ้งท้ายที่ชวนขนลุกว่า Good enemies are hard to find หรือศัตรูที่เก่งเนี่ยมันหาได้ยากนัก หลังจากนี้ครับคือช่วงเวลาของการที่แสดงความฉลาดของ Ghazghkull ครับ มันได้ทำการทดสอบดาวในปกครองของอิมพีเรียมครับ ดาวแล้วดาวเล่าครับ โดยรอบว่าดาวใดอ่อนแอ ดาวใดแข็งแกร่งครับ ซึ่งดาวใดอ่อนแอครับ ก็จะถูกมันโจมตีอย่างหนักเลย ดาวแล้วดาวเล่าถูก ork ทำลาย ปล้นทรัพยากรแล้วก็ขโมยยุทโธปกรณ์ไปมากมายครับ รวมถึงเทคโนโลยีบางอย่างด้วย Ghazghkull จงใจใช้เวลานี้นะครับ เตรียมทัพและรวบรวมกำลังพล อีกทั้งครับยังสนับสนุนการทดลอง และผลงานที่น่าเหลือเชื่อครับที่ถือกำเนิดในกลุ่ม ork นั่นก็คือ Teleporta <laughs> หรือเครื่อง teleport ของเรานั่นเองครับ สร้างโดย ork โดยมันจะทำการเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็วครับในพริบตา ดาวพริชิน่าสี่ครับคือสถานที่ทดลองที่ถูกใช้งานบนสนามรบจริงเป็นครั้งแรก กองกำลังแอสตามิลิทารัมไม่สามารถรับมือกับเล่ห์เหลี่ยมของมันได้เลย จนกระทั่ง Dark Angel แล้วก็ Harbinger Chapter ครับมาช่วยเหลือหยุดยั้งกองกำลังของ ork ไปได้ แต่ก็ยังสูญเสีย warlord Titan ลงไปหนึ่งตนครับโดยฝีมือของ Ghazghkull เองครับซึ่งมันก็ทิ้งจดหมายไว้ด้วยนะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันกระจอกคราวหลังเอาของที่ดีกว่านี้มาสู้กับข้าแล้วกัน <laughs> ดูมันแสบขนาดไหน กองกำลังว้าขนาดใหญ่ครับจึงกำเนิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าติดตามตัวของ Ghazghkull ไง Ghazghkull เขาถือว่าตนเองเนี่ยเป็น Prophet เป็นผู้นำสารของเทพเจ้าพวก ork ต่างๆก็เริ่มมารวมตัวมากขึ้นครับ Ghazghkull เนี่ยครับยังคงมองว่าอาร์มาเกดดอนเนี่ยคือสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเนี่ยต้องเอามาสู้ซึ่งเวลามันผ่านไปแล้วนะครับห้าสิบเจ็ดปีก็เลยกลับว่าโอเคเดี๋ยวข้าจะกลับมาที่นี่ จึงก่อสงครามสงครามอาร์มาเกดดอนครั้งที่สามครับแม้ว่าจะถูกคัดค้านจากมาคารีครับคนสนิทอยู่บ่อยครั้งว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เทพเจ้าต้องการแต่ Ghazghkull ครับก็ต้องการจะทำอยู่ดีกองกำลังของ ork ครับสามารถยึดครองอาร์มาเกดดอนได้ถึงครึ่งหนึ่งแล้วแต่ก็พบกับแต่ความน่าเบื่อครับไม่สนุกเลยทำไมครั้งนี้มันสู้ไม่สนุกเลยที่แย่กว่านั้นครับตัวของ Ghazghkull ต้องมาปวดหัวครับกับตัวของมาคารีครับที่ปลิดชีพตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับทุกครั้งที่มันคืนชีพใช่แล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดว่าเจ้ามาคาริตัวนี้ตายแล้วเกิดใหม่ได้ครับแบบไม่รู้จบถ้าหากว่า Ghazghkull ยังอยู่ก็สามารถชุบขึ้นมาได้เรื่อย มาคาริคือเกรชินครับซึ่งผมจะเล่าให้นะครับว่าไอ้เจ้ามาคาริเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง มาคาริครับเป็นเกรชินครับที่พบ Ghazghkull เป็นตัวแรกแล้วก็ได้รับชื่อจากวอลบอสครับให้เป็นผู้ถือธงของ Ghazghkull ตลอดมาจริงๆแล้วครับมันก็คือเกรชินตัวธรรมดานี่แหละครับที่อ่อนแอเป็นอย่างมากความพิเศษของมันก็มีเพียงแค่การตายแล้วเกิดใหม่ได้ครับณปัจจุบันถือว่าไม่จำกัดครับถ้า Ghazghkull ยังอยู่ก็สามารถชุบได้เรื่อยๆ การตายครั้งแรกของมาคาริครับก็คือเกิดขึ้นเมื่อ Ghazghkull ครับได้กลายเป็นวอร์บอสอย่างเต็มตัวยึดสเปซฮักได้ มาคาริครับถูกสังหารโดยกรอตนิกแมดด็อกครับเป็น Painboy นะครับเป็นหมอนั่นแหละคือเขาเนี่ยอยากจะใกล้ชิดกับ Ghazghkull ครับอยากจะมีอิทธิพลให้ได้มากที่สุดแล้วรู้ว่ามาคาริเนี่ยมันขวางทางอยู่ ก็เลยทำการสังหารครับคือตายจริงๆตอนนั้นตายจริงๆเลยคือพยายามประจบประแจง แต่นั่นไม่ใช่การตายครั้งสุดท้ายของมาคาริอย่างแน่นอนครับมาคาริตื่นขึ้นมาบนอาร์มาเกดดอนครับในร่างใหม่แต่ไร้ความทรงจำในตอนนั้นครับก็คือเป็นเกรชินโง่ๆตัวหนึ่งครับจนการต่อสู้เริ่มขึ้นและด้วยเหตุผลบางอย่างครับ Ghazghkull เนี่ยได้สั่งให้ ork ครับตามหาเจ้าเกรชินที่โชคดีที่สุดครับเขาเรียกว่า Lucky เกรชินครับหาไม่ได้มันจะต้องมีตัวหนึ่งที่โชคดีที่สุดครับและนั่นก็คือตัวของมาคาริครับที่ฟื้นคืนชีพอยู่บนดาวอาร์มาเกดดอนครับที่ไร้ความทรงจำเป็นตัวเดียวที่รอดออกมาได้ครับจากการโจมตีของ ork โดยพวก ork เนี่ยจับตัวมาคาริครับมาที่บัลลังก์ของ Ghazghkull ครับมันก็วิ่งว่อนไปทั่วครับด้วยความที่มันกลัวเนาะจนกระทั่งไปถูกกรงเล็บของ Ghazghkull ครับทำให้มันเนี่ยครับได้ความทรงจำทั้งหมดกลับคืนมาแล้วก็คุกเข่าหาท่าน Ghazghkull เลยว่าข้ากลับมาแล้วท่าน Ghazghkull ซึ่งในการศึกที่อาร์มาเกดดอนนี้ครับก็เป็นมาคาริเองครับที่เรียกสติ Ghazghkull นะครับว่าให้ถอยทัพออกมาเถอะเพราะว่าเนี่ยนะมันไม่ใช่เส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ซึ่งภายในสังคม ork ครับมันมีการแข่งแย่งชิงอำนาจกันเองครับ แล้วเรื่องนี้ครับมันเป็นตัวร้ายก็คือตัวของกรอสนิกที่มีอิทธิพลมากกว่าในศึกอาร์มาเกดดอนครั้งที่หนึ่งครับตัวของ Ghazghkull เนี่ยยอมถอยออกมาเพราะว่าเรื่องของ Space Marine ด้วยซึ่งก็เห็นว่าโอเคเราสู้ไม่ได้แล้วต้องถอยออกมาแต่ในครั้งที่สองนะครับเขาไม่ฟังตัวของอ่ามาคาริเลยเขาไปฟังตัวของกรอสนิกครับโดยกรอสนิกเนี่ยเขามีอิทธิพลมากกว่าเขาบอกว่าเนี่ยกลับไปอาร์มาเกดดอนอีกครั้งหนึ่งสิเนี่ยมันคือสงครามแห่งเทพเจ้าแต่มาคาริครับที่ตายฟื้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันน่าจะเชื่อมต่อกับเทพเจ้ามากกว่ามันก็เลยบอกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่ประสงค์ของเทพเจ้าเลยแต่ Ghazghkull ครับไม่ยอมฟังครับด้วยความที่มันดื้อครับ Ghazghkull ก็เลยสังหารด้วยการนั่งทับบนบัลลังก์จนตายใช่ครับคุณฟังไม่ผิด โดนจับนั่งบนบัลลังก์แล้ว Ghazghkull ก็นั่งทับจนแบนตายตรงนั้น มาคาริครับจึงฟื้นคืนชีพอีกครั้งบนอาร์มาเกดดอนในร่างของเกรชินที่โตเต็มวัยครับและอยู่ในแนวหน้าของการศึกครั้งนี้ ครั้งนี้ครับมาคาริไม่จำเป็นต้องมี Ghazghkull ครับในการเรียกความทรงจำคืนมันจำได้ทั้งหมดครับตั้งแต่แรกเรื่องนี้ไม่มีคำอธิบายครับว่าทำไมอยู่ดีถึงความทรงจำได้แต่หลังจากเนี้ยคือเขาได้ความทรงจำกลับมาทุกครั้งเลย Ghazghkull ครับบอกกลับไปว่าที่เขาชุบชีวิตมาได้เนี่ยเพราะว่าตัวของเขาเองซึ่งการชุบชีวิตนี้ไม่ได้ทำเพื่อมาคาริครับหรือว่าตัวของ Ghazghkull ครับ Ghazghkull ไม่ได้อยากได้คืนแต่เป็นเพราะว่าคนสนิทของ Ghazghkull ครับบอกว่าเหงาอ่ะก็เลยอยากได้มาคาริ นี่ครับทำให้มาคาริเนี่ยโกรธครับโกรธมากๆเลยว่าโอ้โหท่านเห็นข้าเป็นของเล่นท่านเห็นข้าเป็นคนไร้ค่างั้นเหรอได้ถ้างั้นข้าตายตายไปซะเลยครับปิดชีพตัวเองครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับจนกระทั่ง Ghazghkull ครับเริ่มรำคาญแล้วก็ยอมคุยด้วย โดย Ghazghkull ครับบอกว่า ข้าเนี่ยนะ ขอโทษไม่เป็นหรอก แต่รู้ว่าข้าทำอะไรผิดสักอย่างแต่ข้าไม่ขอโทษนะในตอนนั้นเองครับที่ Ghazghkull ครับถูกรถถังลีมันรัสครับยิงเข้ากลางอกครับจนเจ็บหนักโชคดีที่มาคารีเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีพุ่งเข้าใส่รถถังแล้วก็สังหารพลขับทั้งหมดในนั้นเลย Ghazghkull ครับเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็มองว่านี่คือการลงโทษจากเทพเจ้า Ghazghkull ครับจึงประกาศถอนกำลังออกจากอาร์มาเกดดอนครับเพราะนี่ไม่ใช่สวงสวรรค์หรือสงครามศักดิ์สิทธิ์ในการต่อสู้อีกต่อไปและมันจะนำชาว ork ไปยังการต่อสู้ที่สนุกกว่าเดิมตามประสงค์ของพระเจ้าก็เชื่อแบบนี้เนาะตามภาษา ork ต่อมาคือศึก Battle of Haunted Gulf ครับ Ghazghkull จนมุมเมื่อถูกยาริแล้วก็เฮลแบรชครับแห่งแบ็กเทมล่าทำการล้อมยานเรือธงคิวเรกาของมันได้ Ghazghkull ครับเตรียมพร้อมกับความตายครับว่านี่คือจุดจบของมันแล้วแต่ทว่าเวียบอยส์ครับเป็นเหมือนพวกเหมือนแบบพ่อหมอของเขาเนาะส่งสารมาบอกกับ Ghazghkull ว่าบัดนี้ยังไม่ใช่ที่ตายของท่านนี่คือสารจากเทพเจ้า Ghazghkull ครับจึงกู่ร้องวากเป็นครั้งใหญ่ครับที่ว่าใหญ่มากกว่าครั้งใดๆที่เกิดขึ้นมา ทำให้ยานครับจู่ๆก็สามารถวาร์ปได้ครับพลังงานเต็มเปี่ยมครับสามารถวาร์ปเอากองกำลังยา ork เนี่ยออกไปจากเขตแดนนี้ครับไปโผล่ยังดินแดนของ Orc Warlord ที่ยิ่งใหญ่ตนหนึ่งชื่อว่าอูกัก the Slayer ที่ปกครองอาณาจักรออกเทเรียสไว้อยู่นะครับ แน่นอนว่าครับการมาถึงของ Orc Warlord หรือว่า Orc Warboss ขนาดใหญ่นะครับสองกลุ่มเนี่ยมาประจันกันมันต้องมีการต่อสู้ครับการต่อสู้นั้นดุเดือดและรุนแรงเป็นอย่างมากแต่มันก็จบลงด้วยชัยชนะของ Ghazghkull ครับที่ทำให้กองกำลังของ ork เนี่ยใหญ่มากขึ้นมาอีกครับแต่ว่าเขาไม่ได้สังหารอูรกอก the Dark Slayer นะครับก็เอามาเป็นพวกเดียวกันใหญ่ขึ้นมากไปอีกครับโดยยานรบของตัวของ Ghazghkull ครับมีถึงห้าล้านลำเวอร์วังอลังการมากแต่ยานอาจจะไม่ลำใหญ่ขนาดนั้นเนาะอย่างที่รู้กันว่า ork มันใช้เศษขยะในการบิน แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างครับจะเป็นไปตามหวังเมื่อพวกเขาถูกฝูงกองกำลัง Tyranid ครับโจมตีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Hive Fleet Leviathan ครับมาถึงในเขตแดนนี้แล้วก็ตามภาษา ork ครับแน่นอนนี่คือการต่อสู้ที่สนุกสุดใจเช่นเดียวกันบุกโจมตีครับแล้วก็เอาชนะมาได้อืม ork ชนะตัวของ Tyranid มาได้สุดยอดป่ะ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่า Ghazghkull ครับจะไร้เทียมทานแต่วันแห่งโชคชะตาและความบ้าบอของจักรวาล Warhammer ครับก็เกิดขึ้นเมื่อ Ghazghkull ต้องปะทะกับเหล่า Space Wolf ครับที่นำโดยแร็กนาแบล็กเมนครับทั้งสองดวลกันตัวต่อตัวครับแล้วแร็กนาเนี่ยครับใช้ความเร็วตัดระบบไฮดรอลิกของเกราะครับทำให้ Ghazghkull เนี่ยช้าลงเป็นอย่างมากแต่ด้วยพละกำลังที่ แต่ด้วยพละกำลังครับที่มากกว่าครับตัวของ Ghazghkull เนี่ยบาคลังครับหาจังหวะจับแร็กนาขึ้นมาได้ครับด้วย power claw คว้าร่างขึ้นมาลอยแล้วก็จะบีบครับแต่ท่ามกลางความเจ็บปวดของแร็กนาครับแร็กนาใช้กำลังเฮือกสุดท้ายครับแกว่งดาบฟรอสไว้ตัดหัว Ghazghkull ออกมาจากบ่าล้มทั้งยืนทันทีเลย แร็กนาชูหัวของ Ghazghkull ขึ้นมาแล้วก็หอนออกมาด้วยชัยชนะ จะเรียกได้ว่าโชคเข้าข้าง Ghazghkull ก็คงไม่ผิดครับเพราะว่าแทนที่เนี่ยแร็กนานะครับจะนำหัวเนี่ยไปสะสมเอาไว้กลับทิ้งมันเอาไว้ตรงนั้นซึ่ง Ghazghkull เนี่ยยังคงมีสติอยู่ครับมันรู้สึกเสียดายครับที่ไม่สามารถทำตามบัญชาของเหล่าทวยเทพได้สำเร็จและมาคาริจะไม่มีวันฟื้นคืนชีพได้อีกต่อไปแล้วมาคาริครับแล้วก็ลูกน้องคนสนิทครับจำนวนหนึ่งเนี่ยรีบนำหัวของมันไปครับแล้วก็พยายามกู้ร่างครับรักษาไว้ให้ได้ ส่วนพวกหมอเนี่ยทำการแยกชิ้นส่วนร่างเดิมออกครับแล้วก็นำชิ้นส่วนร่างอื่นครับมาทำให้ใหญ่มากขึ้นไปอีกใหญ่แบบใหญ่เท่าตัวเลยอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ร่วมด้วยเครื่องจักรต่างๆมากมายครับขยายร่างแล้วจากนั้นครับก็ทำการเย็บหัวกลับเข้าไปครับอย่างที่เราเห็นถ้าเราผมจะขึ้นรูปให้ดูเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนรอยเย็บอยู่ใช่ครับมันถูกเย็บหัวเนี่ยกลับเข้าไปครับ ซึ่งมันใช้เวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้นนะครับแต่สำหรับคนทั่วไปอ่ะสิบวันคุณก็ตายไปแล้วมีแค่หัวครับแต่ Ghazghkull ไม่ตายครับโดยความบ้าบอก็คือกรอสนิกครับ ใช้เทคโนโลยีประหลาดครับยิงลำแสงสีเขียวซึ่งใช้พลังงานจากโลกแห่งความเป็นจริงและโลกคู่ขนานครับเร่งพลังใส่ร่างหมายจะคืนชีพให้ได้ กำลังของแสงนี้ครับรุนแรงมากครับจนทำให้ดาวเนี่ยแตกออกครึ่งหนึ่งเลยแต่ warlord Ghazghkull Uruk Thraka ของเราก็ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับและครั้งนี้ทรงพลังมากกว่าเดิมและยังคงเป็นผู้นำฝูง Waaagh ที่ใหญ่ที่สุดณปัจจุบันในกาแล็กซี่แห่งนี้ นี่นะครับก็คือเรื่องราวของ Ghazghkull Mag Uruk Thraka Orc Warlord ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้เค ในยุคของศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด นี้ เรื่องราวเขาจะเป็นต่อไปยังไงรอติดตามกันได้ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย